นะคะก็ กินโจ๊กเรียบร้อยแล้วเนาะต่อไปนะคะเป็นของ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรของดังใช่ไหมของของของดังที่ลาวเนาะนะคะอันนี้เป็น
ใช่
แซนด์วิช ลาวลาวสไตล์ค่ะลาวสไตล์ไปสั่งมานะ
เรียกว่าข้าวจี่
ข้าวจี่
ถูก
ข้าวจี่นะคะหรออันนี้ไม่แน่ใจนะนะแล้วกับกาแฟค่ะเป็นกาแฟลาวนะไม่ใส่น้ำตาลนะคะจะใส่แต่นมอย่างเดียวกาแฟเขาก็ หอมค่ะไม่เหมือนกาแฟแบบเออกาแฟซองสำเร็จรูปอะไรแบบเนี้ยนะคะก็เขาก็จะหอมกว่าปกตินะส่วนของอัพอัพเป็นไร
เบคอนไก่ไข่ครับ
<laughs> มาหมดเลยนะ
ถ่ายคนอื่นนะหิว
เออ <laughs> ไปกันอื่นนะหิวอันนี้ไม่ใช่ของเรา
นี่เพราะของเรา
อ๋อไม่ใช่
อยู่โต๊ะ
อันนี้อันนี้อันนี้มันเป็นอ่าเครื่องประดับประจำโต๊ะนะคะก็คือโดยปกติแล้วเนี่ยโดยทั่วไปก็จะเป็นแบบพวกดอกไม้ใส่ในแก้วนะคะแต่อันนี้ แบบอ่าไทยดั้งเดิมนะคะ
นี่ Google นะฮะ
หรือลาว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 ดั้งเดิมนะคะก็คือต้องวางเป็นมะพร้าวนะคะเดี๋ยวไว้ว่างๆจะพาไปชวนชิมในเรื่องในลักษณะที่มะพร้าวสดนะคะน้ำมะพร้าวสดเวลาที่เขากินเนี่ยกินกันยังไงนะคะ
แป้งเขากรอบมาก
แต่ วันนี้เรามากินข้าวจี่ก่อนนะคะก็ข้าวจี่ของเราอันนี้อาหารแนะนำเลยที่มาแล้วห้ามพลาดทานไม่ได้นะคะ
ทานไม่ได้
ครับผม
อืมโอเคยังไงเดี๋ยวขอ
เฮ้ยมี มีซอสอะไรด้วยไม่รู้อ่ะ
อีกอย่างหนึ่งขอนำเสนอ อันนี้ขอนำเสนอเอง
อ๋อโอเค
จัดไป
นี่นะครับอ่ะ ขอนำเสนอเจ้านี้อร่อยขนมเค้กกินมาตั้งแต่ที่ใจตั้งแต่คราวที่แล้ว เค้กมะนาว
เฮ้ยอันนี้มันเป็นแบบ
ใส่ถุงก๊อบแก๊ป
มีซอสแบบ
แต่รสชาติสุดยอด เค้กขิง หอมขิงมากขอบอก ไม่เคยกินเค้กขิงอะไรอร่อยเท่านี้ แล้วก็อันนี้ของใหม่ครับ คุกกี้ แวะไปแล้วกินไปแล้ว
คุกกี้นี่เพิ่งมานะเมื่อสองปีที่แล้วที่เรามาไม่มี
ไม่มีใช่คราวเนี้ยอร่อยสุดยอดเนี่ยกิน กับกาแฟ อร่อย
ฟิน
ความหน้ามากินอีก
พี่นิก
ต้องกินอีก
จิบกาแฟด้วยกินแต่คุกกี้
เอามาทำเอามา ติดคอ
<laughs>
อร่อยอย่าลืมนะกลับ
มา
โอเค
บ๊ายบายเจอกัน
งั้นไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
มื้อต่อไปครับ
บ๊ายบาย
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
หิวหิวไปแล้วค่ะบ๊ายบายเจอกันค่ะ